ประเพณีการเข้าพรรษา ประเพณีการเข้าพรรษาของภิกษุของพระสงฆ์ ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มีความเป็นมาอย่างไร <coughs> เมื่อก่อนตอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว ก็ได้แสดงธรรมโปรด พระสาวก ก็มีผู้บรรลุธรรมมีผู้หลุดพ้นตาม และก็มีภิกษุพระสงฆ์เข้ามาบวชตามพระพุทธเจ้าเป็นจำนวนมาก มาประพฤติปฏิบัติใน หลักธรรมในคำสอน เมื่อก่อนยังไม่ได้มีศีลยังไม่ได้มีการวางหลักธรรมแต่พระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลช่วงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆได้ปฏิบัติตามเรียนรู้หลักธรรมตามพระพุทธเจ้าคือปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไปเลย เรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าปฏิบัติอย่างไรก็ปฏิบัติตาม ด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธา ด้วยความมี <coughs> ปัญญาเห็น ธรรมตามพระพุทธเจ้า ผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปฏิบัติตาม ผู้ที่ ยังไม่ได้สำเร็จก็ปฏิบัติไปเป็นขั้นเป็นตอนนี้เรียกว่า ทุกองค์มีศรัทธาใน หลักธรรมในหลักการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็ถือปฏิบัติตามเลยยังไม่มีการวางหลักธรรมหลักวินัยอะไรมากมาย แต่เมื่อมีภิกษุพระสงฆ์เข้ามาบวชเป็นจำนวนมาก จึงได้มีการวาง หลัก การปฏิบัติคือเรื่องของศีลคือการรักษาการควบคุมสำรวมระวัง การประพฤติปฏิบัติให้พระสงฆ์อยู่ในขอบในเขตอยู่ในหลักธรรมหลักวินัย ไม่ให้ ประพฤติปฏิบัตินอกศีลนอกธรรมนอกวินัยเรียกว่าเมื่อมันมีพระสงฆ์เป็นจำนวนมากมันก็มีผู้ที่เห็นผิดคิดผิดแตกต่างกันไปตาม กิเลสของตัวเองบ้างยึดถือความคิดของตัวเองบ้างเรียกว่า ยังไม่เข้าใจธรรมก็มีแต่ว่าก็เป็นภิกษุที่มาออกบวชมาขอบวชในธรรมวินัย เพราะผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็จะรู้ก็จะเข้าใจ ตามความเป็นจริงโดยที่ไม่มีการทำผิดโดยที่ไม่มีความ ผิดความหลงในสิ่งที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะพระอรหันต์หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความอยากความต้องการแต่ผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นตามพระพุทธเจ้าแต่ก็มาประพฤติปฏิบัติเพื่อมาขอบวชในหลักธรรมมาศึกษา มันจึงเกิด มีการวางหลักธรรมหลักวินัยมันจึงมีการตั้งบทบัญญัติห้ามไม่ให้ภิกษุทำโน่นทำนี่ตามมาเรื่อยๆเรียกว่ามันเป็นข้อห้ามมันเป็นหลักการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้พระสงฆ์เป็นจำนวนมากอยู่ด้วยกันอย่างมีผาสุกอยู่ด้วยกันอย่างไม่เบียดเบียนกันอยู่ด้วยกันอย่างไม่กระทบกระทั่งกันอยู่ด้วยในหลักธรรมหลักวินัยโดยที่ไม่ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาติเตียนเอาได้ เรียกว่าจึงมีการวางหลักศีลหลักธรรม เพราะเมื่อก่อนผู้ที่บรรลุธรรมตามผู้ที่ตรัสรู้ธรรมตามพระพุทธเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีจิตใจที่มีความสงบมีความตั้งมั่นและก็ส่งกระแสจิตตาม การ แสดงธรรมของพระพุทธเจ้าก็ได้เกิดญาณอย่างรู้ก็ได้เกิดการเห็นสัจธรรมเรียกว่าบรรลุธรรม แต่ผู้ที่บรรลุธรรมล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ฝึกจิตฝึกใจมาแล้ว หาหนทางพ้นจากความทุกข์มาแล้วด้วยตัวเองแต่ก็ยังหาไม่เจอแต่เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็ได้มาแสดงธรรมโปรดเรื่องการไม่ยึดมั่นยึดติดในขันธ์ห้า เรื่องการปล่อยการวางขันธ์ห้า เรื่องการรู้เห็นอริยสัจสี่เรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องโทษของกาม เรื่องของความไม่ยินดียินร้าย ในโลกทั้งปวงเรียกว่าเมื่อผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเป็นนักบวชอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ยังไม่ใช่นักบวชในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแต่ก็เป็นนักบวชนักแสวงหาสัจธรรมอยู่แล้ว แต่ยังไม่เจอแต่ยังไม่พบธรรมที่สูงสุดเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็จึงมาแสดงธรรมโปรดเมื่อ นักบวชภิกษุเหล่านั้นได้ส่งกระแสจิตตามก็เกิดการ บรรลุธรรมตามเรียกว่าการเห็นสัจธรรมตามนี่เรียกว่าเมื่อก่อนมันก็มีภิกษุมีพระสงฆ์มีนักบวชแต่ยังไม่ใช่นักบวชในพระพุทธศาสนาเป็นนักบวชเป็นพราหมณ์ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนกัน มันมีลัทธิต่างๆมากมายเพื่อแสวงหาเพื่อออก หาโมกขธรรมเพื่อออกแสวงหาสัจธรรมเพื่อออกเรียนรู้อริยะความจริงของชีวิตว่ามันเกิดมันดับมาเป็นไปมาอย่างไรนี่เรียกว่ามันก็มีนักบวชอยู่แล้ว แต่ มันยังหาไม่เจอแต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้ขั้นสูงสุดแล้วจึงเอามาแสดง เมื่อพระสงฆ์ภิกษุนักบวชนอกศาสนาเหล่านั้นได้ส่งกระแสจิตตามก็เกิดญาณอย่างรู้เห็นสัจธรรมตามเรียกว่าเกิดบรรลุธรรมตามเรียกว่าได้ออกบวชเป็นพระสงฆ์ เริ่มตั้งแต่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และก็มาถึงพวกชตินนักบวชสามพี่น้อง เป็นลัทธิบูชาไฟนี่เรียกว่าก็แสดงธรรมโปรดแล้วก็เกิดการบรรลุธรรมตามก็ขอออกบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็มีสาวกเกิดขึ้นมาแล้วก็มี ภิกษุพระสงฆ์ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมก็ได้ออกบวชตาม จึงวางหลักธรรมหลักการปฏิบัติวินัยเรื่องระเบียบการอยู่การประพฤติปฏิบัติของภิกษุพระสงฆ์ ว่ามีความเป็นมาจะต้องอยู่อย่างไรปฏิบัติอย่างไร เรียกว่าตั้งขึ้นมาเป็นศีลเป็นข้อห้าม คือ <coughs> ให้ภิกษุอยู่ใน ศีลอยู่ในข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าสั่งไว้บัญญัติไว้ คือศีล227ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแต่งตั้งให้ภิกษุทำตามประพฤติปฏิบัติตามใครล่วงละเมิดก็ปรับอาบัติไปตามเหตุตามปัจจัยตามโทษหนักโทษเบาโทษกลางเรียกว่ามันมีโทษของการปรับอาบัติอยู่ ภิกษุพระสงฆ์ผู้ที่ถือปฏิบัติตาม ในสมัยนี้ก็ยึดถืออยู่ในหลักศีล227หรือบางที่ก็อาศัยศีลมากกว่านี้บางที่ก็ย่อหย่อนลงมามากกว่านี้ลงมาไม่ถึง227บางที่ก็ถือมากกว่าบางที่ก็ไม่ถึงนี่เรียกว่าตามเหตุตามปัจจัยตามยุคตามสมัยแต่ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือสัจธรรมคือความจริงก็คือ เพื่อควบคุมให้เราเกิดสมาธิเกิดสติเกิดปัญญา ถ้ามีแค่ศีลถ้าไม่มีสมาธิสติปัญญา ก็ยังไม่ถึงแก่นธรรมเป็นเพียงแค่ เปลือกแค่กระพี้ของธรรมเปลือกกระพี้ของต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ยังไม่เห็นเหนือไม้ยังไม่เห็นแก่นไม้เรียกว่าศีลก็เป็นเพียงแค่ ขั้นพื้นฐานในการประพฤติปฏิบัติให้สมาธิสติปัญญาเกิดขึ้นรู้เห็นสัจธรรมแค่นั้นเพราะฉะนั้น ธรรมเนียมประเพณีที่ถือประพฤติปฏิบัติมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเข้าพรรษา ก็มีเหตุมีปัจจัยมาจาก ภิกษุ ในธรรมวินัยมากก็มีการเดินทาง ไปมาเมื่อ เดือนฤดูหน้าฝนชาวบ้านเขาปลูกข้าวปลูก พืชผักหรือ ที่เป็นเรียกว่าปลูกข้าวทำนาเมื่อมันมีการเจริญเติบโตมันก็มีการล้มไปในทางเดินเมื่อภิกษุพระสงฆ์เดินทางมันก็จะไปเหยียบไปทำให้ ข้าวของชาวบ้านเขาเสียหายหรือมันเป็นหน้าฝน เมื่อชาวบ้านเขามา ร้องเรียนมาติเตือนว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำให้ข้าวข้าเสียหายทำให้ข้าวเขาเสียหายพระพุทธเจ้าก็จึงบัญญัติว่า3 เดือนห้ามภิกษุเดินทางให้อยู่ประจำที่นี่เรียกว่า เหตุความเป็นมาเป็นไปของการอยู่จำพรรษาของประเพณีการเข้าพรรษาของภิกษุของพระสงฆ์นักบวชก็เพื่อไม่ให้พระสงฆ์เดินทางไม่ให้พระสงฆ์ ออกแสวงหา ธรรมออกไม่ให้พระสงฆ์ออกเผยแผ่ธรรมในช่วงนี้คือให้อยู่ประจำที่ ที่ใดที่หนึ่งโดยที่มีเป็นที่มุงบังโดยที่ไม่ให้อยู่ในที่กลางแจ้งจะต้องอยู่ในที่มีมุงบังไม่ว่าจะเป็นถ้ำเป็นเสนาสนะ จะต้องมีที่มุงบังใน3 เดือนนี้ นี่เรียกว่าเป็นพิธี เข้าพรรษา อธิษฐานพรรษาว่าเราจะอยู่ประจำที่ตรงนี้ในเวลา3 เดือนเราจะไม่เที่ยวออกไปไหนเราจะไม่ไปเดินทาง เราจะต้องอยู่จำพรรษาให้ครบ3 เดือน นี่คือที่มาที่เป็นที่ไปของการอยู่จำพรรษาของภิกษุของพระสงฆ์นักบวชเพื่อไม่ให้เดินทางธุดงค์เพื่อไม่ให้เดินทางไปทำให้ ก้าวข้าหรือข้าวของชาวนาเขาต้องเสียหายหรือเป็นหน้าฝนเดินทางไปมาก็ลำบาก พระพุทธเจ้าเลยบัญญัติแต่งตั้งให้เป็นประเพณีหรือเป็นที่ถือสืบปฏิบัติกันมาว่า3 เดือนก็คือการเข้าพรรษาคือการอยู่ประจำที่ใดที่หนึ่งไม่ให้มีการเดินทาง นอกจากมีเหตุจำเป็นนอกจากมีเหตุที่ทำให้ต้องเดินทางก็อนุญาตให้เดินทางได้โดยต้องไม่เกิน7 วันเมื่อเสร็จธุระก็ให้กลับมาอยู่จำที่เรียกว่าเป็นข้อสั่งให้ภิกษุพระสงฆ์อยู่ในธรรมอยู่ในวินัย พระสงฆ์ทุกวันนี้ก็ได้ถือประพฤติปฏิบัติตาม เรียกว่าเป็นประเพณีการเข้าพรรษา ในเวลา3 เดือน มันก็มีเหตุมีปัจจัยภิกษุบางรูปก็ถือโอกาสนี้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมในการสมาทานในการรักษาข้อวัดปฏิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสมาทานธุดงควัตรต่างๆถือการฉันอาหารเฉพาะ การบิณฑบาตถือการฉันในบาตรถือการ <coughs> ไม่นอนถือการ อยู่ใน เสนาสนะที่เขาจัดให้ถือการอยู่ ในที่มุงบังถือการอยู่ในที่ที่ไม่ไปไหนเรียกว่าอยู่ประจำที่นี่คือการถือการสมาทาน บางท่านบางองค์ก็อาศัยช่วงนี้ในการ บำเพ็ญตบะในการบำเพ็ญตน ในการทำให้ตัวเองเกิด การภาวนาธรรมที่ยังไม่เกิดให้เจริญขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้แม้แต่ ชาวบ้านทุกวันนี้ก็ถือการ เข้าพรรษาการประเพณีของภิกษุพระสงฆ์ งดเหล้าเข้าพรรษาก็มีนี่เรียกว่า ถือ โอกาสนี้ในการประพฤติปฏิบัติความดี มันก็ได้อานิสงส์มันก็ได้ เหตุได้ปัจจัยที่มีความสนับสนุนกันเพราะฉะนั้น อานิสงส์จากการเข้าพรรษามันก็มีมากเพราะมันจะเป็น ช่วงเวลาที่ภิกษุพระสงฆ์ถือโอกาสประพฤติปฏิบัติที่มันเคร่งมันยิ่งขึ้นไปทำที่ยังไม่เกิดก็ถือก็ปฏิบัติให้มันเกิดในช่วงนี้ อะไรที่ยังไม่รู้ไม่เห็นก็พยายามที่จะทำให้มันเกิดให้มันรู้มันเห็นในช่วงนี้เรียกว่าเป็นการปฏิบัติที่มัน เจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปในช่วงการเข้าพรรษานี่เรียกว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มีประเพณีมีธรรมเนียมการเข้าพรรษาของภิกษุพระสงฆ์ของนักบวช คือไม่ให้ภิกษุพระสงฆ์นักบวชในธรรมวินัยเดินทางในช่วง3 เดือนนี้ให้พักอยู่ประจำที่ใดที่หนึ่งที่อยู่ของตน ไม่ให้เดินทางไม่ให้ไปทำให้ของชาวบ้าน ต้นข้าวของชาวบ้านเขาต้องเสียหาย ถนนหนทางไปมาก็ลำบากในช่วงหน้าฝนจึงสั่งให้ภิกษุพระสงฆ์อยู่ประจำที่นี่เรียกว่ามันก็เลยเป็นประเพณีการเข้าพรรษาในเวลา3 เดือนภิกษุพระสงฆ์ผู้ที่เคร่งในศีลในธรรมก็ถือโอกาสช่วงนี้ในการสมาทานข้อวัดปฏิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุดงค์13หรืออะไรที่จะทำให้ตัวเอง มีความ เจริญในธรรม สิ่งที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นมาสิ่งที่ไม่เคยทำไม่เคยปฏิบัติก็มาอาศัยช่วงนี้ในการประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการงดอาหารผ่อนอาหารการถือการฉันมื้อเดียว การถือการฉันไม่ฉันการถือการฉันน้อยการถือในฉันในภาชนะเดียวการถือการฉันเฉพาะอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตไม่ฉันอาหารที่เขาตามมาถวายทีหลังนี่เรียกว่ามันก็เป็นข้อวัดปฏิบัติ ที่พระสงฆ์ภิกษุในทุกวันนี้ได้ยึดถือปฏิบัติมาเพื่อขัดเพื่อเกลาเพื่อละกิเลสตัณหาไม่ว่าจะเป็น ญาติโยมก็ถือช่วงนี้ในการประพฤติปฏิบัติถือศีลอุโบสถศีล5ศีล8ไปตามบุญตามวาสนาของตัวเองเรียกว่ามันก็มีอานิสงส์เป็นช่วงเวลาที่ ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเพื่อเกลาเพื่อละกิเลสผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นก็อาศัยช่วงเข้าพรรษานี้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมที่ยังไม่เกิดให้มันเจริญขึ้น ผู้ที่หลุดพ้นแล้วจะถือก็ได้จะไม่ถือก็ได้ตามเหตุตามปัจจัย ในการ ประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเพื่อเกลาเพราะพระอรหันต์แล้วไม่มีกิเลสให้ละไม่มีอะไรต้องปล่อยต้องวางแล้วเพราะเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยโดยไม่มีการ ไปบังคับ ไม่มีการไปทำ นอกจากว่าจะทำให้เป็นตัวอย่างของคนรุ่นหลังของภิกษุพระสงฆ์นักบวชรุ่นหลังเป็นผู้นำในการพาภิกษุพระสงฆ์ประพฤติปฏิบัติ นี่เรียกว่ามันเป็นหลักการมันเป็นประเพณีปฏิบัติที่ถือปฏิบัติสืบกันมาให้ภิกษุพระสงฆ์อยู่ประจำที่ใดที่หนึ่งในช่วงเวลา3 เดือนเหตุมันก็มีอยู่แค่นี้ในการ ที่มีประเพณีเข้าพรรษาจนมาถึงทุกวันนี้ภิกษุพระสงฆ์ก็ถือประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อ <coughs> ประพฤติปฏิบัติตามก็ถือโอกาสในการบำเพ็ญ เจริญธรรมที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นในช่วงนี้อะไรที่ยังไม่เคยทำก็ถือก็มีโอกาสได้ทำในช่วงนี้ ตั้งกำหนด3 เดือนว่าเราจะทำอะไรเราก็ทำให้มันสำเร็จภายใน3 เดือนนี้เรียกว่ามันเป็น เหตุเป็นปัจจัยอาศัยในการที่เราจะได้รู้ได้เห็นธรรมสิ่งที่ยังไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่ยังไม่เคยทำก็ถือโอกาสในการทำ ในช่วงเวลา3 เดือนนี้นี่เรียกว่าเป็นประเพณีเป็นการเข้าพรรษาของภิกษุของพระสงฆ์ของนักบวชที่มาประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักการปฏิบัติของพระพุทธศาสนา ผู้ที่อาศัยศีลสมาธิปัญญาในการเจริญธรรมในการที่จะรู้ธรรมที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นใน การที่จะได้มรรคผลนิพพานผู้ที่หวังมรรคผลนิพพานก็จะมีศรัทธามีความเชื่อในหนทางในหลักการสิ่งที่พระพุทธเจ้าพาประพฤติปฏิบัติมา ก็จะประพฤติปฏิบัติตามด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อว่าเราจะต้องพ้นจากทุกข์ว่าเราจะต้องพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารว่าเราจะต้องเป็นผู้รู้ความจริงผู้รู้สัจธรรมความจริงของชีวิตตามพระพุทธเจ้าทุกองค์พระอรหันตุทุกองค์ที่ถือประพฤติปฏิบัติมาความจริงของชีวิตเป็นอย่างไรกันแน่ผู้ที่มีศรัทธาก็จะถือประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อค้นหาสัจธรรมของชีวิตด้วยตัวเอง เมื่อค้นพบค้นเจอก็จะหลุดพ้นและเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงตามที่เป็นจริงก็จะหายสงสัยในพระพุทธเจ้า หายสงสัยในพระธรรมหายสงสัยในพระสงฆ์เรียกว่าผู้ที่ต้องการพ้นจากความทุกข์ก็จะประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าพาประพฤติปฏิบัติอะไรผู้ที่มีศรัทธาต้องการที่จะพ้นไปจากความทุกข์ก็จะ ประพฤติปฏิบัติตามด้วยความ มีศรัทธาด้วยความมีความเชื่อว่ามันเป็นหนทางที่จะทำให้พ้นจากความทุกข์ถึงมันจะทุกข์ยากลำบากในเบื้องต้นแต่ก็มีจิตใจที่มีความเชื่อมีจิตใจที่เข้มแข็งที่มีสมาธิที่มีสติปัญญาเพราะอยากจะรู้ความจริงอยากจะเห็นความจริงอยากจะพ้นไปจากความทุกข์ จะต้องปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นผู้ที่ยังไม่ได้ศึกษาที่ยังไม่ได้เรียนรู้ความจริงในพระพุทธศาสนาก็ควรที่จะศึกษาเรียนรู้หลักธรรมหลักการปฏิบัติและตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาเพื่อที่จะได้เห็นความจริงในวันข้างหน้าถ้าวันนี้เรายังไม่ทำวันข้างหน้าเราจะรู้จะเห็นมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าวันนี้เราลงมือทำไม่ว่ามันจะมากจะน้อยวันข้างหน้ามันจะต้องรู้จะต้องเห็นตามพระพุทธเจ้าพระอรหันตุทุกองค์จะหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง เราจะไม่มีความทุกข์มาบีบคั้นทางจิตทางใจของเรา เราจะไม่มีความยินดีความยินร้ายในโลกทั้งปวงเราจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจะไม่มีอะไรมาทำให้เราทุกข์ลำบากคับแค้นทางจิตใจได้ในโลกนี้ มันจะเป็นอย่างไรโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรใครจะดีจะชั่วกับเราถ้าเราหลุดพ้นแล้วเราจะไม่มีความทุกข์กับสิ่งภายนอก ใครจะ ว่าเราดีว่าเราชั่วว่าเราถูกว่าเราผิดมันเป็นความคิดของเขาแต่ความจริงเราก็รู้ความจริงภายในจิตในใจของเรานี่แหละเรียกว่า เป็นการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าที่ถือประพฤติปฏิบัติมาทุก ยุคทุกสมัยพระอรหันต์ก็ถือประพฤติปฏิบัติตาม ในการเข้าพรรษาในการอยู่ประจำที่ใดประจำที่หนึ่งเพื่อที่จะฝึกฝนอบรมตนพัฒนาตนให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในธรรมที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้ก็จะได้เห็น ในเวลา3 เดือนถือเป็นประเพณีประพฤติปฏิบัติมา ที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อผู้ที่จะขัดจะเกลาจะละกิเลสตัณหาก็สามารถเอาโอกาสนี้เอาช่วงนี้ในการประพฤติปฏิบัติ ในการละการปล่อยการวางแม้แต่ญาติโยมคฤหัสถ์อุบาสกอุบาสิกา ก็ถือโอกาสช่วงนี้ในการรักษาศีลในการฝึกในการเจริญกุศล ที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจของตัวเองเรียกว่ามันก็มีเหตุมีปัจจัยมีอานิสงส์ในตัวของมัน